สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อยู่กับ หนึ่งเก้าเจ็ด Studio อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหาคอร์ดนะครับ แต่ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าเวลาเราทำเพลงนะฮะ มันจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือ Rhythm นะครับ สอง Melody นะครับ สาม คอร์ดนะครับ อันนี้คือโครงหลักนะครับ ส่วนต่างๆก็อาจจะมีพวกเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเข้ามาเสริมทำให้เพลงน่าสนใจมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกดคอร์ดหรือการจำคอร์ดนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆรู้ทฤษฎีเบื้องต้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็จะสามารถจำคอร์ดทั้งหมดได้เลยนะครับในเปียโน คอร์ดนะครับก็จะมี สอง แบบด้วยกันหลักๆ ใหญ่ๆเลยนะครับ จะมี สอง แบบนะครับ ก็คือคอร์ด major กับคอร์ด minor นะครับ คอร์ด major จะให้อารมณ์แบบสว่างๆหน่อยนะครับ ส่วนคอร์ด minor ก็จะเหงาๆเศร้าๆหน่อยนะครับ เสียงมันจะหม่นๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อันนี้คอร์ด major ถ้าคอร์ด minor จะเป็นนะฮะ มันก็จะออกหม่นๆเล็กน้อยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปจำคอร์ดนะครับ เรามาดูลิ่มของเปียโนเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ลิ่มของเปียโนนะฮะจะประกอบไปด้วยตัวขาวแล้วก็ตัวดำนะครับ จะแบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับ ก็คือตัวดำจะมี สอง ตัวนะครับ จะมี สาม ตัว สอง ตัว สาม ตัวนะครับ วนลูปไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้อยากให้เพื่อนๆจำหน้าตัวดำสองตัวนะครับ ก็คือตัว C นะครับหน้าตัวดำสองตัว ตัวขาวจะเป็นตัว C นะครับ แล้วก็หน้าตัวดำสามตัว ตัวขาวจะเป็นตัว F นะครับ ตอนนี้เราจำได้ละ C กับ F อ่า ซี เอฟ นี่ไม่ใช่ confirm ซื้อของนะครับ <laughs> ตอนนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะช้อปปิ้งออนไลน์นะฮะ แล้ว ซี เอฟ ไปเยอะนะฮะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ C กับ F แล้วเนาะ โอเค ทีนี้นะครับ ลิ่มเปียโนมันจะเรียงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ตัว C นะครับ เพื่อนๆท่องเลย A ถึง G นะครับ A B C นะครับ แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นตัวอะไร ตัว D นะครับ แล้วก็ E แล้วก็ F เห็นไหม F แล้วก็ G นะครับ พอสิ้นสุดที่ G ปุ๊บ มันจะวนกลับมาที่ A ใหม่นะครับ A B C D E F G A B C D E F G อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆจับตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวดำกันบ้างนะครับ ตัวดำเนี้ยมันจะเป็นครึ่งเสียงนะครับ อย่างเช่น ถ้าตัวดำอยู่ด้านขวานะครับ มันจะเป็น sharp นะครับ นี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวดำตัวนี้จะเป็น C sharp นะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านขวาของตัว C นะครับ มันก็เป็น C sharp ทีนี้มาดูตัว D บ้างนะครับ ตัวดำตัวนี้จะเป็น D sharp แต่ทีเนี้ยถ้าอยู่ด้านขวาเขาเรียกว่า sharp นะครับ แต่ถ้าอยู่ด้านซ้ายเขาจะเรียกว่า flat นะครับ เพราะฉะนั้นตัวดำตัวนี้จะเป็นได้ทั้ง C sharp นะครับ และก็ D flat โอเคไหมฮะ มันเป็นได้สองตัวนะ แล้วแต่ว่ามันอยู่ในคีย์อะไรตรงนั้นเนี่ยยังไม่ต้องลงลึกก็ได้นะครับ ต่อไปตัวนี้ตัว D นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็น D sharp หรือ E flat นะครับ หรือ E flat นะครับ ต่อไปไม่มีตัวดำนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะตัว E กับตัว F จะห่างกันแค่ครึ่งเสียง นะครับ ไม่มีตัวดำมาคั่นห่างกันครึ่งเสียงนะครับ โอเค ต่อไปตัว F sharp นะครับ หรือ G flat นะครับ G sharp หรือ A flat นะครับ A flat A sharp หรือ B flat นะครับ แล้วก็ตัว B มา C ไม่มีไม่มีตัวดำมาคั่นนะครับ เพราะนั้นตัว B กับตัว C ห่างกันครึ่งเสียง ทีนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ตัวที่ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้า สาม สี่ ห่างกันครึ่งเสียงนะครับ แล้วก็ตัวที่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ด กับ แปด ห่างกันครึ่งเสียง เขาเรียกว่า scale major นะครับ หรือ major scale บันไดเสียง major เสียงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ โดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับ มันก็จะเป็นบันไดเสียง major นะครับ ส่วนบันไดเสียง minor นะครับจะเป็นตัวที่ สอง กับ สาม แล้วก็ตัวที่ ห้า กับ หก ที่ห่างกันครึ่งเสียงนะครับ เช่น หนึ่ง สอง สาม สอง สาม ห่างกันครึ่งเสียง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็ตัวที่ ห้า กับ หก จะห่างกันครึ่งเสียงนะครับ ที่เหลือจะห่างกัน หนึ่ง เสียงเต็ม หนึ่ง เสียงเต็มก็จะมีตัว semitone มาคั่น หนึ่ง ตัวนะครับ อันนี้คือวิธีการจำ major กับ minor